สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 10 สิงหาคมนะฮะทองคำยังไม่ไปไหนเลยนะฮะก็มีการแกว่งตัวขึ้นแกว่งตัวลงบ้างแต่ว่าภาพรวมเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบที่ค่อนข้างแคบทีเดียวนะฮะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็ ตอบรับกับรายงานข่าวต่างๆได้มากพอสมควรแล้วนะฮะอย่างที่เรียนไปคือเรื่องของสหรัฐก็รอเรื่องของ QE ก็คงจะไปว่ากันสักเดือนกันยายนส่วนเรื่องของยุโรปอันนี้ก็คงต้องรอความชัดเจนนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะสุดท้ายแล้วราคาทองเมื่อวานนี้ก็เลยแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะฮะบวกลบมาสัก5เหรียญ10เหรียญเท่านั้นเองปิดตลาดเมื่อวานนี้นะฮะสำหรับราคาทองคำ 1,616 เหรียญนะฮะบวกขึ้นมา5เหรียญนะครับส่วนราคาโลหะเงินก็ ปิดบวกขึ้นมา11เซนต์นะฮะปิดตลาดเมื่อวานนี้ที่28เหรียญ10เซนต์นะครับแล้วก็ราคาของโลหะทั้ง2ชนิดเช้าวันนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณนี้นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อวานนี้สิ่งที่ตั้งข้อสังเกตไว้คือเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนะครับเมื่อวานนี้ก็ช่วงเช้าๆในวันสัก9โมงเนี่ยก็มีการรายงานตัวเลขออกมาก็คือเรื่องของเกี่ยวกับภาคการผลิตอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อของจีนเนี่ยตัว CPI นะฮะตัวดัชนีราคาด้านผู้บริโภคเนี่ยปรากฏว่า เดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ 1.8% นะฮะก็อันนี้ก็อยู่ในระดับที่ต้องเรียนว่าใกล้ๆกับที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากเพียงแต่ว่าระดับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยของจีนเนี่ยปรากฏว่าชะลอตัวลงมาต่อเนื่องเลยนะครับแล้วถ้าหากว่าจะไปดูจากตัว PPI คือการวัดเงินเฟ้อจากด้านของผู้ผลิตปรากฏว่าเดือนเดียวกันก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ย ตัว PPI ของจีนเนี่ยติดลบลงไป 2.9% นะฮะตลาดเนี่ยประเมินเอาไว้ว่าจะติดลบอยู่ที่ประมาณสัก 2.5% แล้วก็ปรากฏว่า PPI ของจีนเนี่ยหรือไม่ก็เงินเฟ้อด้านผู้ผลิตของจีนเนี่ยติดลบ ลดลงนะครับติดต่อกันประมาณสัก 4-5 เดือนเข้าไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบอกได้ว่า ในเมื่อผู้ผลิตของเขาเนี่ยมีระดับการเฟ้อของราคาหรือว่าต้นทุนการผลิตของเขาเพิ่มสูงลดลงเนี่ยในเมื่อต้นทุนการผลิตของเขาลดลงเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมีการปรับลดราคาสินค้าลงมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าราคาสินค้าของจีนลดลงก็เท่ากับว่าเงินเฟ้อทางด้านผู้บริโภคของจีนเนี่ยก็จะลดลงด้วยเงินเฟ้อด้านผู้บริโภคของจีนอย่างที่เรียนไปแล้วอยู่ที่ประมาณสัก 2% เนี่ยใกล้ๆ 2% ในตอนนี้นะครับก็ในเมื่อราคาสินค้ามีแนวโน้มปรับตัวลงราคาสินค้า ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงตามเงินเฟ้อด้านผู้บริโภคก็น่าจะปรับตัวลงด้วยตรงนี้ก็หมายความว่ารัฐบาลของจีนเนี่ยก็คงจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อมากนักและเขาก็มีโอกาสที่จะ ใช้นโยบายทางการคลังในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการใช้นโยบายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการปรับลดดอกเบี้ยการ ลดการกันสำรองตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนผ่านทั้งนโยบายการเงิน ผ่านทั้งนโยบายการคลังเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นบวกสำหรับตลาดสินค้าโภคภัณฑ์โดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาทอง ราคาโลหะเงิน ราคาน้ำมัน ราคาถ่านหิน ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นประเด็นบวก แต่ถามว่าราคาทอง ราคาน้ำมัน ราคาโลหะเงินเมื่อวานนี้เนี่ยกลับไม่ได้ปรับตัวขึ้นตอบรับเนี่ยก็เรียนว่าตรงนี้เป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยก็ประเมินเอาไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะประกาศออกมาเมื่อไหร่ ผลสำรวจที่เขามีการไปสำรวจจากบรรดานักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาประเมินกันว่า จีนเนี่ยคงจะมีการประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะประมาณสักเดือน 9 คือเดือนกันยายนเดือนหน้านะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยณเวลานี้เนี่ยถ้าราคาทองราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ปรับตัวลงไปเนี่ยคิดว่าถ้าจะลงเนี่ยคงลงไม่แรง หรือไม่ถ้าหากว่าลงไปแรงเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นโอกาสในการกลับเข้าไปซื้อนะครับ เพราะว่ายังมีประเด็นบวกจากเรื่องของจีนรอรับอยู่ ส่วนประเด็นในเรื่องของสหรัฐแล้วก็ยุโรปต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้ก็ต้องค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะฮะไม่ได้มีอะไรใหม่เลย เมื่อวานนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ก็มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ปรากฏว่า ก็ลดลงมากกว่าที่คาดก็นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างดี เรื่องของ ดุลการค้าของสหรัฐก็ ลดต่ำลงนะครับ โดยรวมเนี่ยก็ตลาดก็ไม่ได้ตอบรับอะไรกับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐมาก เพราะว่าตลาดคงรอเรื่องของการทำ QE เป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องของยุโรปเนี่ยที่เรียนไปแล้วว่าก็รอมาตรการการช่วยเหลือ แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยยังไม่ได้ค่อยให้ความสนใจนะครับ การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบเมื่อวานนี้ปรากฏว่าก็มีการแกว่งตัวขึ้นลงค่อนข้างแคบเหมือนกันนะฮะ สำหรับตลาดทองคำเนี่ยนอกจากราคาจะแกว่งตัวแคบแล้วเนี่ยมูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็ลดต่ำลงไปด้วยนะฮะนี่สำหรับเมืองนอกของเมืองไทยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบแคบเหมือนกันนะฮะ สำหรับในวันจันทร์เนี่ยตลาดการเงินในบ้านเราตลาดหุ้น ตลาด Futures ตลาดที่ Trade ตัว Gold Futures เนี่ยก็จะปิดทำการนะครับวันแม่แห่งชาติแต่สำหรับการ Trade ระบบ Gold ออนไลน์แล้วก็ call center ของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยยังเปิดซื้อขายตามปกตินะฮะเพราะงั้นท่านก็ยังสามารถส่งคำสั่งได้เหมือนเดิมนะฮะกลยุทธ์การลงทุนสำหรับทองคำในช่วงนี้เนี่ยก็เรียนว่าราคาทองเนี่ยแกว่งตัวแคบเหลือเกิน ถ้าหากว่าท่านที่ Trade กับเราอยู่เนี่ย Trade Futures จะเห็นเลยว่าเหวี่ยงตัวขึ้นลงค่อนข้างแคบนะฮะถ้าหากว่าเก็งกำไรตรงนี้แล้วอึดอัดก็หนีไปตัว SET 50 อย่าง Futures ก็ได้นะเมื่อวานนี้แกว่งตัวขึ้นลง ห่างกันร่วมๆ10 จุดทีเดียวจุดหนึ่งก็คร่าวๆก็เกือบๆพันนะครับถ้าเกิดวางเงิน1สัญญาไปเนี่ยก็ตลาดหุ้นก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวกว้างมากกว่าราคาทองนะฮะในช่วงนี้เนี่ยเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะ Trade ทองคำตัวทองคำแท่งเนี่ยเรียนว่าก็มีกรอบค่อนข้างแคบอยู่แล้ว ถ้าจะเก็งกำไรจริงๆมาใช้ Futures ดีกว่า แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยตลาดอนุพันธ์ปิดทำการนะถ้าไม่อยากรับความเสี่ยงก็ปิดสถานะออกไปก่อนก็ได้หรือไม่ก็ spread ไปนะครับการเคลื่อนไหวในทางเทคนิคแล้วก็ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองเนี่ยผมยังเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบแคบเหมือนเดิมนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าจะเก็งกำไรจริงๆในตัวทองคำเนี่ยเรียนว่าราคาปรับฐานลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อดีกว่านะฮะถ้าเกิดซื้อเลยเนี่ยโอกาสที่จะราคาจะปรับขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังมีแต่ว่าคงขึ้นไปได้ไม่มากก็รอให้ราคาย่อตัวลงมาดีกว่าอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยราคาก็ย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับนะครับประมาณสัก 1,605 เหรียญ 1,610 เหรียญเนี่ยก็ยังสามารถกลับเข้าไปทยอยซื้อได้นะครับแล้วก็แนวต้านด้านบนอยู่ที่ประมาณสัก 1,620 แล้วก็ 1,630 บวกลบนะฮะที่ 1,630 อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์คือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญในทางเทคนิคนะครับถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่ผ่านเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีแรงขายกลับออกมาเยอะราคาก็จะกลับปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยตรงนี้ละเทคนิคก็จะดูดีขึ้นภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองก็จะมีการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องนะครับส่วนราคาโลหะเงินนะครับก็คล้ายๆราคาทองคำนะครับเรียนว่ารอให้ราคาปรับฐานลงมาเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็ลงมาใกล้ๆแนวรับนะ27 60 27 80เนี่ยลงมาถึงแนวรับแล้วก็เริ่มดีดตัวกลับวันนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าจะเก็งกำไรตัวโลหะเงินก็รอให้ราคาปรับฐานลงมาแนวรับก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละฮะประมาณ26เหรียญ60 26เหรียญ70เซนเนี่ยก็ทันโทษนะ27เหรียญ60แล้ว27เหรียญ80นะฮะลงมาแล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรการ stop loss ของโลหะเงินนะฮะอยู่ที่27เหรียญ50เซนนะฮะโดยสรุปทั้งทองคำและโลหะเงินเนี่ยคิดว่า ปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่ว่า ปรับตัวขึ้นในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะฮะก็เรียนว่ารอให้ราคาปรับฐานลงมาแล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อดีกว่านะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยววันอังคารมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีฮะ